อ่ะ พี่แบร์ค่ะหลายคนรอมากเลยกับธี่หยดก็คือว่าหลายคนคาดหวังด้วย
ใช่โอ้เย่วันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้รับเอา เอ่อความหลอนความกลัวกลับไปบ้านนะพร้อมกับเสียงของคำว่าธี่หยด แล้วก็ได้รู้จักกับที่มาของธี่หยดนะแล้วก็ได้มาดูความบ้าระห่ำของยักษ์นะฮะเอ่อ character ที่ผมได้รับไปก็ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับรอดูว่าจะเป็นยังไงครับ
เป็นหนังในรอบกี่ปีของพี่แบร์
จริงๆ
น่าจะสองปีครับ ของรอบสองปี
จริงๆเป็นคนเอ่อกลัว
กลัวผีมากพี่ผม
ผี
แล้ว
นอนถ้าผมนอนคนเดียวเวลาไปถ่ายละครก็จะต้องเปิดไฟ
เออ
นะครับนอนคนเดียวก็บางทีอยู่บ้านก็หลอนๆก็เปิดไฟ
แต่เรื่องเรื่องนี้พี่แบร์พกอะไรเราถึงไม่เจอเลยเลย
ไม่รู้เลยผมก็พยายามจะมองซ้ายมองขวาคืออย่างน้อยก็แบบเป็นเงาเงาเออคือแบบ
คืออยากจะเจอเหรอไม่เจอเหรอ
เออทำไมมันไม่เจอเลยอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบจะมีเรื่องเล่าบ้างใช่ไหมแล้วก็เรามาหนังผีอะไรเงี้ย
ครับเออ แต่มีท้าทายบ้างไหมคะมีท้าทายบ้างไหม
เออไม่มีไม่มีท้าทายก็ไม่มีท้าทายแต่แค่แบบก็มองซ้ายมองขวามองต้นไม้มองอะไรอย่างเงี้ย
เขาให้สามนาที
เออแต่ไม่เจอไม่เจอ
เอออาจจะ
ไม่เจอ
หรือเราไหว้ตลอดครับพี่พี่แบร์
แต่อาจจะมาหลังก็ได้นะ
ไหว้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 
อ๋อ
ไหว้ไหว้ก่อนถ่ายไหว้เลิกหลังเลิกอะไรเงี้ย
เออกลัวไหมว่าอาจจะมาช่วงที่หนังเข้าโรงก็ได้
ก็ไม่แน่นะเราก็อย่ามาเลยดีกว่านะครับมัน
เออ เออ
อันนี้ตอนไหว้ไหว้
อ่ะพี่แบร์ตอน
ไหว้ไหว้ปกติใช่ไหมไหว้สวดมนต์ปกติสวดมนต์
ไม่ก็ไหว้แบบเจ้าที่เจ้าทางแบบสิ่งที่เราแบบล่วงเกินอะไรด้วยวาจาใจก็ขออโหสิกรรมให้ด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรก็แค่แสดงเฉยๆอะไรเงี้ย
เอาไว้ให้น้องเขาหน่อยค่ะ อ่ะพี่แบร์อย่างตอนนี้กระแสหนังไทยกำลังมาแรงแล้วเราต่อมาเลยจากตอนตอนนี้สัปเหร่อมาไปห้าร้อยล้าน
ครับผม ครับฝากด้วยคือต้องฝากด้วยอย่างนี้ว่าดูสัปเหร่อเสร็จปุ๊บมาดูธี่หยดต่อ
แล้วตอนนี้ของเรามา
อ่า
เลยนะฮะเอ่อยังไงก็ถือว่าเป็นหนังไทยด้วยกันนะครับผมแต่ว่าเอ่อสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของธี่หยดอยู่แล้วเนี่ยผมว่ารับรองว่าดูไม่พลาดแน่นอนครับผม
ครับ
กะว่ารับไม้ต่อเลยไหมคะห้าร้อยล้านรับไม้ต่อเลยไหม
ฮะ เออเอาเอาเอาแบบนี้แล้วกันฮะมันใครเอ่อใครชอบก็ดูครับผมนะผมว่าจริงๆก็เราก็อาจจะไม่ได้แบบว่าคาดหวังอะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเวลาทำหนังก็คือทำด้วยความสุขทำด้วยใจที่รักใจที่อยากจะทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็รายได้ก็คือส่วนแบบแบบประสบความสำเร็จในอีกแบบนึงนะครับผมครับ
อ่า
กลัวกลัวจะโดนเปรียบเทียบไหมพี่แม่
ประมาณนั้น เออผมว่ามันคนละ คนละอย่างกันอะไรเงี้ยฮะเราเราก็ไม่มีใครอยากเปรียบเทียบกันหรอกครับอะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างอยากให้คนไทยได้ดูอะไรที่มันสนุกอะไรที่มันตลกอะไรที่มันหลอนอะไรที่มันมันอะไรเงี้ยครับก็ก็เออมันคนละอย่างกัน
ถือเป็นการปลุกกระแสหนังไทยขึ้นมา
อ่ะ
มากกว่า
ครับก็จริงๆแล้วเราต้องแสดงความยินดีกับหนังสัปเหร่อด้วยเช่นกันนะครับผมก็ดีใจแทนทีมงานผู้กำกับนักแสดงด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากทีมงานพี่ผู้กำกับนักแสดงของสัปเหร่ออย่าลืมมาดูหนังเรื่องนี้ด้วยแล้วกันครับผม
เออเอ็นดูพี่แบร์
อ่ะ
อ่ะพี่แบร์อะไรกันเรื่องค่ะบ้านน้ำท่วม
ใครใคร
บ้านแม่น้ำท่วม
บ้านแม่แก้วน้ำท่วมอ่ะ
ที่ไหนที่ไหน
บ้านแม่เราน้ำท่วม
พี่จดจะ
ท่วมท่วมหน้าๆเฉยข้างในไม่ท่วม
มันท่วมที่ไหนท่วมที่
เออเสียหายอะไรเยอะไหมจ๊ะพี่พี่แบร์
ขอนแก่นนะฮะมันเป็นช่วงฝนตกหนัก
เออ
พายุเข้าขอนแก่นเฉยๆครับ อ๋อแต่ว่าที่อ๋อหมายถึงที่กรุงเทพป่ะฮะ
อ่า
ใช่ใช่ที่เขามาโพสต์
อ๋อโอเคใช่ใช่ฝนฝนตกหนักเฉยๆครับแล้วก็บ้านผมสูงอยู่แล้วก็เลยปลอดภัยครับ
เออ
สักประมาณชั่วโมงนึงก็ไหลออกหมดแล้ว
ก็คือโซนที่ท่วมไม่ใช่โซนบ้านเรา
เอ่อบ้านเราที่สร้างใหม่ที่กรุงเทพนี่แหละครับแต่มันท่วมข้างในเยอะเฉยๆแล้วก็พอฝนหยุดก็ไหลลงออก
เออ
อีกเรื่อง
แล้วมันต้องจัดการยังไงหลังจากนี้
จริง
ถ้าเกิดมันเกิดปัญหานี้อีกอะไร
เอ่อไม่นะครับมันแค่อาจจะแบบรอแบบประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ปล่อยให้ไหลออกเอง
จริงๆปกติมันท่วมบ่อยไหมครับผม
ไม่ครับครั้งแรกเลย
หลายคนเลยมองว่าบ้านยี่สิบล้านท่วมขนาดนั้น
เออ เออ
มีแบบ
เอาไปเก็บ
โอ้อายมาก
มีปัดมีปัดเวไหมพี่แบร์ทำได้ไหม
เออ
คือคืออย่างนี้ คือมันตกหนักมากแล้วเอ่อพอดีว่าพอมันตกหนักมากจนเวลามันไหลออกเนี่ยมันก็ค่อยๆไหลออกแหละแต่มันมาจากข้างหลังแต่ว่าหลังบ้านเรามันสูงอยู่แล้วมันเป็นสนามหญ้าแล้วมันก็ค่อยๆไหลลงมาใช
เออ อ่า แล้วก็ไหลลงมา แล้วพื้นเพลินที่
่
เสียหายไหมคะ
ปูปูในบ้านเสียหาย
ไม่ไม่มีอะไรเสียหายครับผมปลอดปลอดภัยครับทุก
เออ
ทางทางหมู่บ้านหรือว่าเขามีการเคลมยังไงบ้างหรือความช่วยเหลือยังไงบ้าง
อย่างครับ ไม่มีไม่มีครับเป็นเป็นบ้านเดี่ยวแยกครับ
อ๋ออยู่คนเดียวคนเดียวเลย
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านใช่ครับ
พี่แบร์เราแก้แก้ยังไงอะทำแบบทางระบายน้ำให้มันสะดวกขึ้นหรือยังไง
เออ
ไม่แก้ครับผมปล่อยไป
เออไม่แก
ปล่อยไปงั้นแหละครับพี่
เออ
มีอะไรเสียหายไหมครับพี่แบร์คะ
ครับผม ไม่มีครับ
อ่า
ไม่แล้วถ้ารอบหน้ามันหนักกว่าเดิมอะพี่แบร์ทำไงอะ
เออ ก็ท่วมอีก
เออผมว่าไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวนะ
อ่า
เออไม่มีอะไรน่ากลัวครับปลอดภัยทุกอย่างครับอย่า
ต่อยมวย
อ่ะล่าสุด
ไอ้พี่แบร์ต่อยมวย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 
อ่ะอีกหนึ่งประเด็น
แต่มวย
อยากต่อยมวย
ล่าสุด โอ้โหกดดันมาก
เออ
มัน
ดอก
เออ
ยังไง
จะหาอะไรนะ
ต่อยมวย
เออ
อยากอยาก
ก็ จริงๆอ่ะยับไปแต่ก็เห็นใช่ไหมว่าตอนท้ายคือแค่อยากขอบัตรไปดูหนังไอไปดูมวยรอบข้างๆสนามไม่เฉย
อ๋อ
เออ
ก็ไม่ได้จะไปต่อยกับใครหรอก
อ๋อ
ก็ยังต้องใช้หน้าหากินอยู่อะไรเงี้ย
เออแต่หลายคนเยอะ
แฟนคลับเป็นห่วงค่ะว่าพี่แบร์ป่วยอยู่ป่วย
นะฮะ ไม่แต่ถ้ามีโอกาสในชีวิตจริงๆเนี่ยก็แบบเอ่อก็คงจะเป็นสนุกดีถ้าเราแบบได้แบบว่าซ้อมแบบชกอะไรเงี้ยเพราะเราก็เด็กเทควันโดเก่านะ
ไม่กลัวไม่กลัวเสียโฉมเหรอ
เราก็เคยเรียนเราเคยแข่งฮะ
ไม่กลัวเสียโฉม
มันก็มีแบบกฎมีแบบว่าพวกสนับศอกสนับเข่ามีแบบ head guard อะไรพวกนี้ปลอดภัยอยู่
แต่หุ่นเรากำยำอยู่นะคะ
นะฮะ
เออ
เออเออ
น่าจะต้านไหว
ใหญ่ครับใหญ่ครับพี่
เฮ้
ใหญ่
ย
มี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 คนติดต่อมาเนี่ยมาบางอย่างว่าแบบจะจัดนัดให้
หุ่นใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่มีแบบจริงๆจังครับที่มีแต่เพื่อนมาแซวกันเฉยๆครับแต่สุดท้ายเขาก็รู้ว่าผมไม่กล้าอยู่ดี
อะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนเป็นห่วงว่าเออเราอาการที่เราเคยเป็นหอบอะไรเงี้ยมัน
อ๋อ
เออจะทำได้ไหม
ส่งผลไหมอะไรอย่างงี้
จริงๆถ้าถ้าหนักๆก็ก็มีขึ้นครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในแบบความพอเหมาะพอดีก็ไม่ไม่ไม่อันตรายไม่
เออ
จริงๆเรารู้ limit ตัวเองใช่ไหมคะรู้
อันตราย ฮะ
limit ตัวเอง
จริงๆก็ก็รู้นะก็รู้นะบางทีแบบโดนแบบว่ากลิ่นทินเนอร์ควันสี smoke อะไรเงี้ยบางทีก็ไอไอก็หลอดลมก็ตีบแล้ว
อ่
อ่า
แต่อย่าง
า
ใช่
ไรคนก็อยากให้เราไปต่อยมวยเพราะว่าชุดต่อยมวยเรามันดูแบบ
มันมันจึง
รักการรักการรักการออกกำลังกาย
ครับเดี๋ยว
บอดี้
ที่สุดมันดีหาย
เออ
ครับมีมีสั้นกว่านี้ครับผม
แดง
ว้าวแล้วจะโพสไหมคะจะโพสไหมเมื่อไหร่ลง
เมื่อไหร่ลงฮะ เมื่อไหร่ลงบอกเลย
เอาเอาแค่นี้ก่อนนะพ่อ
หรือต้องให้คุณย่าสแกนก่อน
โอเคนะ เขาห่วงมากเขาห่วงมากกับชุดนั้นชุดต่อยมวยเรา
อ๋อไม่ครับเขาเห็นบ่อยแล้วครับ
อะไรนะก็เห็นได้หมดนะผม
ไม่เขาเห็นแต่เขาต้องไม่ให้คนอื่นเห็นหรือเปล่า
เออด้วย
ฮะ
ทำไม
เออ
ไม่แจกจ่ายหรอไม่ตอบแทนสังคมหรอแต่
ไม่ใจ
ทำบุญทำบุญตอบแทนสังคม
เอาอีกเหรอ
เออ
ทำบุญ
เอาอีกนิด
โอ้
ทำบุญ
หน่อย
ยก็ไม่
กุศลใหญ่นะ
ก็ไม่น่าดูเหมือนคนอื่นหรอก
เออ ไม่เป็นไรจ้าพร้อมพร้อม
ไม่ติดนะ
ฮะ
ได้
ไม่ติด
ไม่ติดเหรอโอ้ตายแล้ว
เออ
อะไรวะ
หรือเก็บไปให้เขาดูคนเดียวครับคุณ
โอเค
ฮะเอาไว้แก่กว่านี้ก่อนนะ
แบร์
โอ้
อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า ถ่ายรูป
ขอบคุณครับ
พี่แม่
พี่แบร์โอ้ยจะไม่
อินเสิร์ตจ้า